รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เราเรียบตื่นแต่เช้าลุกขึ้นอย่างเบาแอปที่รักตรวจดูมือถือออไม่โดนเช็คสบายใจละรีบตั้งหลักตั้งที่ซ่อนไว้เอ๊ะหายไปไหนค้นเจออีกแล้วโทษที่รักอยากให้เธอรู้ love อยู่สุดหัวใจ
G p a s n i c e r Unlock Your Style กิฟฟารีนไฮยาเพียวเซรั่ม Natural Hyaluron 100%จากเยอรมนี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B
1 2 3 4ครับอีกทีหนึง3ทีรัวๆ
พัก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 กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
เอาเลย
เอ้าต่อ
ต่อมา
ทีมงานไป
รวมมา
เดี๋ยว ขอน้ำ
ล้อม
มาครึ่งชั่วโมงแล้วต้องให้ไหมให้น้ำไหมต้องให้ไหม
เอานักมวยเหนื่อยน้ำมา ให้น้ำนักมวยหน่อย
โอ้ไม่ได้เรื่องเลยพวกเราอะทำไมต้องให้ผมซ้อมมวยคุณพุทธ
เอ้าพี่ไม่รู้อ่ะช่อง Workpoint อ่ะเขากำลังจะมีรายการ10 Fight 10 ไง
โอ้โหเขากำลังมี 10 Fight 10
ผมมาเป็นแฟนรายการนี้ ผมมันก็อยากจะส่งพี่ไปต่อยกับเขาพี่อยากต่อยกับใคร
นี่ รัศแค่มี
อ๋อ
เชิญเข้ามาหน่อยอยากคุยกับเขา
เอาไปเจอว่าที่นักมวยนะครับจากเวที10 Fight 10 รัศมีแข
เย้ มาสิ ช็อต โอ้ย
ไม่หวัดดี
มึงเคยเห็นไหมในสวนสัตว์อ่ะเคยพาลูกไปอ่ะแล้วมันจะมีลิงลองตังอ่ะที่มันเดินเข้ามา
ล่าสุดไปเจอมาแล้วพี่ลิงคนที่เจอลิงเห็นลิงหู ลิงได้ตัวเราก็บอกว่าอะไรรู้ป่ะพี่บอกลิงเขาหน่อยใจเย็นๆหนูอาย
ลิงเห็นไอ้แขนลิงยังตกใจเลย
ลิงตื่นเต้น
สวัสดีรัศมีแขก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยแขไม่เจอกันนานเลยว่ะ
เฮ้ยแข
อ้าวทำไม
ผมไม่
ไม่ได้
เฮ้ยแข
กู ไม่เกี่ยว
ไม่ได้พี่โจ๊กขอโทษ
วันไม่ใช่วันของ
เอาผ้าซับเอาผ้าซับไป
ขอบคุณมากครับ เทปเนี่ยสุดยอดเลย
สุดยอดเขาบอกว่าให้รัศมีแข ซ้อมมวยหน่อย
ได้
พี่โจ๊ก
พุทธไอ้พุทธใส่มาเต็มตัวเลย เนี่ยดูดีสุดมีอยู่ของมีวุฒไม่พุทธดูส่วนสูงด้วยมาลองดู
นะ
แข็งแข็งมือแข็งแข็ง ไปไปนี่ระวังตกระวังตก
เฮ้ย น้ำเนี่ย
ไม่ทันเลยเอามาคุย พี่โจ๊กเอาดิเร็วพี่โจ๊กเร็ว พี่โจ๊ก เฮ้ยพี่โจ๊ก
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นครับยอมครับยอม
พี่นี่ก็
ขอผ้าหน่อย ขอผ้าหน่อยเช็ดไป
นี่เด็กสะใจ สะใจ
อ่ะมานั่งคุยกันนะครับ 10 Fight 10 เอาละเราอยู่กับนักมวย 10 Fight 10 คู่สุดท้ายปิดรายการ
ก็คือ
ของ 10 Fight 10
คู่ที่
11
ใช่
11คุณเจอกับใครฮะ
พี่เอ็กซ์ที่ดีนันฮะ
คุณโอ้ยคุณเอ็กซ์ตัวใหญ่เหมือนกันนะ
โอ้ taste มากเลย search ดูในอินเทอร์เน็ตไงก็จะเห็นแต่รูปว่ายน้ำเขาเกงว่ายน้ำคือแต่เรา save ไปหมดแล้วนะเป็นรูปเกงว่ายน้ำ
เดี๋ยว เขาให้ต่อยมวยนะ
ไม่แต่ฉัน save ไปหมดเลย
เขา
แล้วพอมาเห็นตัวจริงอ่ะตกใจเลยแบบมีหมีแล้วแบบ taste มากอะไรเงี้ยแล้วก็เขินแล้วก็แบบ มันผัวมันผัว มันไม่ใช่คู่ชกเนี่ย
คิดไปได้เนาะ
คำถามนี้ไม่ถามไม่ได้คุณคิดว่า 10 Fight 10 คุณเป็นคู่สุดท้ายด้วย คุณจะได้แชมป์ไหมครับ
พอเราเป็นผู้แบบว่าชายชายอย่างเงี้ยแล้วอยากมีลูกไหม
G p a s Sneaker Unlock Your Style คอดี้พัสถังเช่าที่อาจารย์วิโรธมั่นใจ คอร์จิคอลลาเจนจากอามาโดชงแล้วใสไม่มีสี
แล้วจะกล้าออกหมัดต่อยเขาเหรอถ้าเราชอบเขาอะ
ก็ต้องแหละพี่ ก็ต้องทำแต่จริงๆแล้วเป็นคนเล่นกีฬาอย่างเงี้ยก็รู้อย่างใช่ป่ะเวลาเราไปวิ่งเหมือนกันถ้าเจอผู้ชายเรามันหล่อเวลาเราแซงได้เราก็ต้องแซงเพราะฉะนั้นเราเป็นคนเล่นกีฬาเรามี inner อยู่แล้ว
ถามหน่อยทางมวยนี่คือเรายังไงเราวงนอกหรือเราวงใน
ตอนนี้ยังไม่รู้เหมือนกันว่าวงนอกว่าวงในแต่ว่า เอาที่สุดคือทำคะแนนให้ได้เยอะที่สุดนะพยายามหาช่องโหว่ของเขาให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเล็งไหมว่าเขาเป็นเชิงมวยด้านไหน
ต่างคนต่างซ้อมนี่ไม่รู้กันเลย
และของเรา
แต่ถ้าเลือกได้อ่ะหนูอยากเป็นตั้งรับ
อ๋อเพราะเรารับมาตลอด
ไม่ใช่แบบนั้นหมายถึงมวยตั้งรับแล้วก็ค่อยๆบุกบ้างถ้ามีโอกาส
อ๋อเราอยู่ทีม
แบล็คค่ะ
ทีมแบล็คใครเป็นหัวหน้าทีมโค้ช
อองตวนค่ะโค้ชอองตวนใช่
อองตวน
เริ่มซ้อมยังตอนนี้เริ่ม
ก็มีเริ่มซ้อมแล้วแล้วก็มีเริ่มซ้อมหนักแล้วก็ประสบอุบัติเหตุเพราะตอนนั้นรับบทเป็นเมขลาอยู่พักหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็เลยวุ่นวายอะไรเงี้ย
อะไรอ่ะ เมขลาคืออะไร
ไปล่อแก้วแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ย
คุณทำไม เมื่อไหร่ที่นางเมขลาลำปั๊บ
ปั๊บ ก็จะล่อแก้วอยู่
ลอกแก้ว
ฟ้าผ่าเปรี้ยงเลย
พักหนึ่ง เรียกเลยอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้แบบว่าเฮ้ยด้วยเรื่องของบาดแผลที่ได้รับบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยต้อง
ก็เลยต้อง drop ไปอะไรเงี้ยใช่แต่ว่า
หยุดซ้อมไปแต่ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาซ้อมแล้ว
เดี๋ยวต้องเริ่มกลับมาซ้อมแล้วเงี้ยก็ถือว่าเป็นอะไรท้าทายแล้วกันในชีวิต
คำถามนี้ไม่ถามไม่ได้
ค่ะ
คุณคิดว่า 10 Fight 10 คุณเป็นคู่สุดท้ายด้วย คุณจะได้แชมป์ไหมฮะ
เอาจริงๆได้แชมป์ไม่ได้แชมป์อ่ะเราไม่สนใจคนจะพูดกันเยอะมากพี่เอ็กซ์ต่อยกับตุ๊ดแพ้ตุ๊ดไม่ได้นะชนะตุ๊ดก็ได้แต่จริงๆเราอยากให้ลืมเรื่องนั้นไปให้หมดเลย
เออ
เพราะ point หลักแล้วก็คือคนดูมากกว่าว่าคนดูเขาอยากเห็นอะไร
อ่าฮะ
คนดูเขาอยากเห็นแขชกมวยมันไม่ต่างอะไรจากการแสดงเพราะฉะนั้นแขก็ต้องสวมบทบาทเป็นนักมวยแต่บทบาทนักมวยที่นี้ก็คือแขต้องไปซ้อมแล้วก็ไปเรียนรู้ว่านักมวยจริงๆเขาขึ้นเวทีเขาทำยังไงเราไม่ได้อยากขึ้นไปแล้วแบบวีดวายแล้วแบบเฮ้ยอีแขไม่มีเชิงมวยอันนั้นคือคนดูผิดหวังแต่ถ้าเราเข้าไปแล้วสามารถเราเป็น
เออ
performance ได้เป็นนักมวยแพ้ก็ไม่เป็นไรคนดูชื่นใจ
นี่ แต่ผมเคยทำรายการกับแขแล้วก็เทปนั้นเนี่ยเป็นเทปที่มีบัวขาวเตะต้นกล้วยต้นหนึ่ง 5-6 ครั้งมั้งต้นกล้วยถึงจะหัก รัศมีแข
เขาบ้างรายการบ้างจริงๆกับฟ้องรายการเพราะว่าทำให้ภาพลักษณ์ที่ดู
ขาเดียว
soft และดูเป็นผู้หญิงบอบบางของเราเนี่ยมันหายไปจากการเตะต้นกล้วยครั้งนั้น
โอ้โหสภาพเนี่ยหักคอหมาในด้วยมือเปล่าอ่ะ
จริงๆอายตอนนั้นน่ะ
ถูก
จริงๆเจอกับบัวขาวได้เลยนะฮะ
เคยคิดจะต่อยเขาไหมโอ้ยแต่นั้นเขาแข็งมากนะไม่ได้นะ
อุ้ยแข็งจริงพี่โอ้ตอนเข้ามาทับฮะตัวโอ้ยตอนมาทับหนูจำได้ความรู้สึกนะ
หมายถึงอะไรแข็ง
โหไม่อยากให้ลูกออกไปเลยอ่ะพี่
เพราะว่ากล้ามเขาแข็งมัน
ใช่
แข็งมากของบัวขาวอ่ะ
พี่เอาจริงๆตอนนั้นหนูแบบ อย่างนี้เลยหมายถึงแบบ <laughs> ไม่พี่ลิงไม่
เดี๋ยวทั้งหมดที่มาต่อยมวยเอาคุณแขคุณมาต่อยมวยเนี่ยคือเพื่อการคลุกวงในใช่ไหม
ไม่ใช่หมายถึงความรู้สึกแบบโอ๊ยไม่ไหวหายใจไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่บัวขาวอ่ะเขาตัวเขาเป็นเหมือนแท่งซีเมนต์อ่ะแล้วมาทับเราแล้วเราหายใจไม่ออกแล้วแบบตัวเขาหนักมากตัวเขาแบบแข็งไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เขาแข็งแรงไปหมดเลย
แข็งไปหมดเลย
ใช่
ทำไมตัดสินใจรับ
เอาจริงๆแขมีความรู้สึกว่าตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งมาละคนจะถามรัศมีแขแล้วรัศมีแข
อ๋อมีกระแส
อ๋อเห
รัศมี
มาก่อนแล้ว
รอ
ใช่แล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะเราอ่ะตอนเด็กเคยโดนผู้ใหญ่จับแก้เสื้อชกมวยแต่ไม่เอาร้องไห้
อ่า
เพราะตอนนั้นอายไม่อยากเปิดหน้าอก ความเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วพอเรามาได้เริ่มเล่นกีฬาเริ่มวิ่งเริ่มอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วหนูก็เลยมีความรู้สึกว่า มันเป็น challenge ของตัวเองเพราะฉะนั้นหนูถึงมองมันว่าเป็นกีฬาไม่ได้มองว่าเป็นการแข่งขัน
อืม
ก็แบบก็ลองดีแล้วหนูก็ได้ไปซ้อมหนูก็มีความรู้สึกเฮ้ยสนุกมันเลยเริ่มมีกระบวนการคิดว่าเฮ้ยมวยจริงๆแล้วมันมีเทคนิคของมันมันคือการต่อสู้การหาช่องทางอ้าวเริ่มสนุกเข้าไปละ
อืม
กลัวไหมกลัวเจ็บไหม
ไม่กลัวฮะเพราะด้วยจากการที่เราบาดเจ็บกับกีฬามาค่อนข้างเยอะคือเราไม่ได้กลัวเพราะเรารู้แล้วความเจ็บมันก็ประมาณเนี้ยเราก็
เออ อ๋อ อืม
รู้สึกว่าไม่ต้องกลัวอะไร
อืม
สามีชาวสวีเดน
อืม
ว่าไงมั่งเขารู้ไหมว่าเราจะขึ้นต่อยมวยอ่ะ
อ่ะหนูมีผัวแล้วเหรอหนูมีผัวแล้วเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ตายละ
คุณมีผัวแต่งงานเป็นข่าว
อ๋อโอเค อ๋อสำหรับสามีเขาก็เป็นห่วงค่อนข้างมากโจนัสเราก็คุยกันทุกวัน
อืม เราไม่คิดจะให้เขาย้ายกลับมาหมายถึงว่าให้เขามาอยู่ที่นี่ที่เมืองไทยอยู่ด้วยกัน
คืออยากให้มาแต่ด้วยความที่เราก็ต้องแขกเป็นคนที่เลือกจะมาเองเพราะฉะนั้นเพื่อนฝูงเขาอะไรทุกอย่างแล้วเขาอยู่ตรงนั้นหมดคือเขามาถึงปุ๊บที่นี่เขาไม่มีเพื่อนที่ไหนนะเขาต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่แล้วใช้ชีวิตสังคมไทยแล้วเขาพูดไทยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแขกว่าอ่ะก็ยังสนุกในงานในวงการอยู่พี่
เออ อืม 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 อืม
ก็ถ้าเดี๋ยวลองดูว่าอายุการทำงานของเรามันได้ถึงแค่ไหนก็ถ้าไม่งั้นก็คงต้องกลับไป
พอเราเป็นแบบนี้เป็นคู่แบบว่าชายชายอย่างเงี้ยแล้วอยากมีลูกไหม
อ่าฮะ
ตอนแรกก็อยากมีแหละด้วยความรู้สึกแต่สุดท้ายแล้วอย่างพี่ลิงก็น่าจะห่วงน้องนกยูงไปตลอดชีวิตอะ
อืม อืม
ความรู้สึกนั้นเราก็บอกเราไม่อยากมีติดตัวเรา
อ่าฮะ
ด้วยความที่เราเกิดมาด้วยเพศสภาพมัน ให้ปล่อยมันไปตามธรรมชาติมันดีกว่า
ให้เป็นอย่างนี้เหอะ
ใช่ฮะแล้วเราก็เลี้ยงหลานเอาเลี้ยง
ปกป้องอะ
ใช่เลี้ยงปกป้อง
รับเป็นลูกบุญธรรมยัง
ยัง
ลูกเขาหรือลูกเราเอาดีๆลูกเขาแต่ถ่ายรูปลงไอจีตัวเองเยอะมาก
ฮะก็ลูกเขาว่าแหละลูกพี่หอม ใช
เออ
อืม่
นึกว่าเป็นลูกตัวเอง
กลายเป็นว่าตอนนี้ปกป้องมาติดแกมากสุดเลยใช่ป่ะ
เขาก็ถ้าบอกตรงๆก็ติดลุงอย่างเงี้ยเห็นก็จะดีใจ
อืม
ติดลุง
อะไรอย่างเงี้ย
เหมือน
ใช่
หลานเหมือนเห็นสวนสัตว์ไง หลานเหมือนว่าเออโอ้
เพราะเวลาเขาชี้เป็นรูปลิงคิงคองอะอันไหนลุงแขจะชี้ลิงชี้ลิงคองเราก็
เออ
ยังจับหาตัวคนไม่ได้แต่ว่าจริงๆเขาวันนี้เขาชี้ของเขาเองอะไรอย่างเงี้ย
เออเออรักปกป้องมากไหม
ใช่นะ อุ้ยรักมากเลยรักจนแบบเมื่อก่อนเราก็หลั่นล้าแต่ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แต่พอมีเวลาปุ๊บตอนนี้เราก็ spend time กับเขามากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไง
อืม
ก็คือมีเวลาเช้าไปหาสักนิดก็ยังดีไปส่งแบบขึ้นรถก่อนไปโรงเรียนก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมอ่ะยังทำอยู่ไหมบ๊วยรัศแขหมี
รัศมีแขค่ะโอ้ยทำพี่
ทำอยู่ไหม เออขายดีไหม
ขายดีฮะโอ้พักหลังนี่ขายดีใหญ่เลยใช่คนทักมาให้กำลังใจเราบอกเลยให้กำลังใจไม่ต้องพิมพ์มาค่ะไปซื้อบ๊วยดีกว่านะคะ59
เออ เหรอ
บาท
เออเฮ้ยแต่ของเขาอร่อย
ครับ
ของเขาอร่อยมีตั้งหลายรสเออ
อุ้ยชอบกินพี่ก็จะเป็นบ๊วยมะม่วงมะขามกล้วยกวนแล้วก็สับปะรดแต่ว่าสับปะรดไม่มีนะฮะช่วงนี้เพราะว่าไม่ได้ช่วงซีซั่น
อร่อยเนอะ
อร่อย
เริ่มมายังไงทำไมถึงมาทำบ๊วยรัศมีแข
แม่ที่แขอยู่ด้วยแม่เพื่อนน่ะ
อือฮึ
เขามีเพื่อนสนิทแล้วก็ทำโรงงานผลไม้แล้วเราอ่ะไปหาเขาบ่อยมากเมื่อก่อนแล้วเราก็ไปหยิบกินอย่างเงี้ยกินนู่นกินนั่นกินนี่เฮ้ยอร่อยจัง
อ่า อืม
เขาก็เลยสะกิดมาแล้วว่าอยากขายไหมล่ะ
เออ
เขาก็เลยถามเราแบบนี้แล้วเราก็
อ๋อ
ตอนแรกไม่กล้าทำธุรกิจเพราะว่า
อืม
ด้วยความที่เราก็แบบว่า ไม่มั่นใจในตัวเองอ่ะ
ครับ
คือรัศมีแขจะมาขายของคนจะแบบ
คนจะว่าไง
อะไรใช่อะไรเงี้ยแต่ก็ลองดูกับตัวบ๊วยกับมะขามตัวแรกก่อนพอออกมาก็ได้ ผลตอบรับที่ดีเลย
ช่องทางการขายก็ซื้อได้ที่
แอดบ๊วยรัศมีแขนะฮะ Shopee Lotus Big C แล้วก็ B2S ใช่
ก็ติดตามเป็นกำลังใจจะต่อยวันที่
14 ธันวาคมฮะทางช่อง Workpoint 23 ฝากเชียร์ด้วยนะฮะแล้วอย่าเชียร์แขคนเดียวเชียร์ทุกคนเลยดีกว่าไม่ว่าทีมขาวและทีมดำเพราะทุกคนซ้อมหนักมากค่ะ
มีอะไรอยากบอกกับ คู่ต่อสู้ของเราครับคุณเอ็กซ์
คุณเอ็กซ์
เดี๋ยวเจอกันในห้องน้ำพี่เอก
คือไปพูดคุย
นี่เอาในห้องน้ำไม่ได้น่าเกลียด เจอบนเตียง
เตียงนวดน้ำมัน
ฮะเตียงนอนนี่แหละจะเอา แต่รู้ว่าแกมีลูกแล้ว
พักจิตพักใจก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อากาศหนาวนะ
ขอบคุณพวกเธอมากเลยแค่จะคุยเรื่องอากาศมันก็หนาวสถาน
ทำไม
ผมเลยเอาโปรพิเศษมาฝากทุกคนกันและเป็นโปรที่คุ้มที่สุดตั้งแต่เท่าที่เคยมีมาปกติคือเวลาอามาโดมาอาจจะมีซื้อ2กระป๋องแถม2กระป๋องแถมครีมอีก1เซตแต่วันนี้ครับนอกจากแถมครีม1เซตแล้วบังคับแถมเพิ่มไปอีก1เซตครับ 2แถม2บวก2บวก2ให้หมดนี่เลยรับรองว่าสะใจแน่นอนเตรียมมือถือไว้ให้ดีนะช่วงท้ายเดี๋ยวมาช็อปกันครับแต่เดี๋ยวให้พี่บีได้เล่าถึงตัวคอลลาเจนของเราก่อนแล้วกันครับ
คอลลาเจนตัวนี้นะคะ
แต่งงานกันมานานยังฮะ
เสื้อคู่เสื้อคู่
เขาทำงานด้วยกันยังไม่ได้แต่งงาน
มันเหมือนเจ้าสัวกับซอเลย
ว่าแต่จีบกันอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับผม
นี่เราก็เป็นดูโอนี่แหละค่ะมาเขาเรียกว่าเป็นโปรโมชั่นท้าลมหนาวแล้วกันนะคะพูดถึงเรื่องของคอลลาจิคอลลาเจนตัวนี้นะคะก็คือได้รางวัลเป็นที่เรียบร้อยนะคะรางวัล Number One Brand Thailand นั่นเองค่ะเป็นคอลลาเจนอันดับหนึ่งของคนไทยได้เลยนะคะเป็นหมวดชนิดในหมวดชนิดของชนิดผงปี 2019 ถึง 2020 นะคะก็คือเก็บสำรวจคนไทยมาเนี่ยแหละนะคะจากนิตยสารมาร์เก็ตเทียว่าคนไทยทานคอลลาเจนอะไรกันมากที่สุดนะคะและคำตอบก็คือคอลลาจิคอลลาเจนตัวนี้ที่มียอดขายสูงสุดในปี 2019 นะคะแล้วทำไมถึงครองใจคนไทยนะคะเดี๋ยวบีชงให้ดูก่อนเลยนะคะเพราะว่าสูตรของเราเนี่ยคือบอกได้เลยนะคะว่าเฉพาะจริงๆนี่น้ำเปล่า1แก้วแบบนี้กับ1ช้อนนะคะดูแลตัวเองกันไปนะคะมีคอลลาเจนแล้วก็วิตามินซีอยู่ในนี้นะคะ
ครับ
แป๊บเดียวเท่านั้นสูตรของเราคือไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลนะคะและความรู้สึกส่วนตัวนั้นเนี่ยเหมือนกลิ่นน้ำเปล่าเลยไม่มีกลิ่นเลยนะคะนี่เดี๋ยวบีวางไว้ตรงไหนดีไว้ข้างหน้านะไว้ตรงนี้นะคะ
อันนี้ให้ดูกันเลยนะ
ซึ่งจะบอกว่าจุดเริ่มต้นจริงๆเนี่ยเกิดจากการที่คุณเชนธนาเจ้าของบริษัทอามาโดนะตั้งใจทำให้กับคุณพ่อทานครับคุณพ่อเนี่ยวัย70 ปีแล้วเริ่มมีอาการปวดกระดูกเวลาหน้าหนาวนะครับหรือว่าแบบผิวก็เริ่มแตกนะฮะแล้วก็แบบเริ่มเดินเหินไม่ค่อยสะดวกนะครับคุณเชนจึงให้ทางทีมวิจัยเนี่ยได้ทำตัวคอลลาเจนที่เป็นไตรเปปไทด์และเป็นชนิด type 2 ชนิดเดียวกันกับที่อยู่ตามน้ำเลี้ยงข้อต่อเลยฮะคุณพ่อก็ทานเป็นประจำกับกาแฟดำบ้างน้ำเปล่าบ้างนะครับ ภาพที่เห็นคือคุณพ่อคุณเชียนเริ่มมาขยับร่างกายตรงบริเวณริมน้ำบ้านเขา มีทั้งแกว่งแขนครับลดพุงลดโลกนะฮะมีทั้งย่อขา
ลดวงลดหัว
squat โชว์ครับล่าสุดมีวิดพื้นครับในวัย 70 ปี แล้วก็กระโดดขึ้นลู่วิ่งได้นะนานวันหนึ่งเกิน 30 นาทีแล้วนะครับ
ว้าว
โอ้เรียกได้ว่าเป็นเหมือนแบบเป็นไอดอลของผู้สูงอายุหลายๆคนและส่งต่อความมั่นใจนี้ออกไปยังคนไทยทั่วประเทศเลยนะครับ
ใช่ค่ะก็มีหลายท่านที่ได้ทานไปนะคะเนี่ยซื้อโปรโมชั่นกับเราแล้วก็ทานไปแล้วก็ส่งคลิปส่งรูปมาบอกเล่าเรื่องราว
ป้าเล็กอะน่ารักมากเลย
ใช่ค่ะแม่เล็กท่านนี้เนี่ยเป็น เจ้าของร้านอาหารติ่มซำในวัย 63 ปีนะคะคือใครที่ยืนขายของทุกวันเนี่ยคือจะรู้เลยนะคะใคร
โอ้
โหเมื่อยนะ
ที่ขายของไม่ว่าจะยืนทำงานอย่างเงี้ยไม่
อ๋อ
ครับ
ว่าทำอะไรก็แล้วแต่คุณแม่เล็กบอกว่ามีงานอดิเรกที่เคยชอบทำแต่ว่าก็หยุดไปเพราะว่าเนี่ยทำงานหนักจริงๆนะคะสุดท้ายคุณแม่บอกว่าเห็นคุณพ่อเนี่ยดูแลตัวเองจนสามารถที่จะวิ่งลู่ได้นานถึงครึ่งชั่วโมงต่อวันแบบ
เห็นไหม
โอ้ยอดเยี่ยม
นี้ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะกลับมาทำในสิ่งที่รักนั่นก็คือการเต้นลีลาศนั่นเองค่ะคือคุณ
โอ
ลิ้วเลยอะตอนหลังอะโอ้
แม่เนี่ย พริ้วมากส่งรูปมาให้ดูแบบนี้ค่ะคือเราเองก็ดีใจคุณแม่บอกว่าตอนนี้เนี่ยกลับมารู้สึกว่ากระฉับกระเฉงสดใสในชีวิตวัย
หมุน อืม
63 ปีแล้วก็รู้สึกแบบว่าสุขภาพจิตก็ดีด้วยเพราะว่าออก
ครับ
อืม
ไปเจอเพื่อนมีสังคมปกติทำงานแล้วก็กลับบ้านทำงานแล้วก็กลับบ้านแบบนี้
ครับ
ค่ะ
จะเหงาๆแต่ว่าเนี่ยตอนนี้คือมีความสุขมากในการใช้ชีวิตนะคะ
ครับ
แล้วนอกจากที่จะเป็นผู้สูงอายุทานเนี่ยบางคนบอกว่าโอ๊ยเฉพาะคนแก่หรือเปล่าไม่ใช่นะคะคือตัวนี้เนี่ยสามารถจะเสริมได้เลยตั้งแต่วัยทำงานเป็นต้นไป 25 ปีอย่างน้องใบเฟิร์นพิมพ์ชนกของเรานะคะก็คือตัวแทนของวัยทำงานนี่แหละค่ะในวัย
ครับ
20 ปลายๆอยากจะใส่ใจตัวเองแบบนี้นะคะน้องทำงานหนักเหมือนพี่ๆทุกคนก็ทำงานหนักเหมือนกันถ่ายละครทีมันก็คือถึงเช้าตลอดเลยนะคะแต่ว่าก็ไม่เคยโทรมเลย
ครับ ในนี้ที่พี่บีชงไปแล้วนะฮะเป็นคอลลาเจนนะครับที่มีโปรตีนสูง
นี่ ไม่ต้องกินแล้วมึงไม่ต้องกินแล้ว
ถึง 98.3% และวิตามินซีอีก 1% กว่านะครับผมอันนี้คือใสไม่มีสีไม่มีกลิ่นครับมือสั่นมือสั่นมือสั่นครับ
มือถือขึ้นมาค่ะแล้วฟังให้ดีๆ
นี่ วันนี้ซื้อ 2 กระป๋องนะคะใหญ่เนี่ยที่ทานได้เนี่ยโอ้โหกระป๋องนึงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2 เดือนนะคะ 1,990 บาทนะ2กระป๋องนะคะก็คือ 3,980 บาทนะคะวันนี้ซื้อ 2 กระป๋อง 2,990 บาทเท่านั้นซื้อ 2 แถม 2 นะคะและพิเศษอย่างที่บอกไป 500 สายแรกเท่านั้นที่โทรเข้ามานะคะรับไปเลยค่ะเป็นเซตนะเดี๋ยววีให้ดูนะคะนี่เซต
ครับ
Milk Premium Set ตัวนี้ก่อนนะคะก็จะมี 5 ตัวมีอะไรบ้างนะคะมีเป็น sleeping mask นะคะตัวนี้เป็น body scrub ก็มีนะคะนี่เป็นอาบน้ำน้ำนมนะคะแล้วก็เป็น
ครับ
body lotion แล้วก็เป็นน้ำเขาเรียกว่าล้างหน้าโฟม milk อย่างเงี้ยค่ะคือใครที่บอกว่าต้องการความแบบนุ่มชุ่มชื้นกับผิวเนี่ยเอาน้ำนมเนี่ยเข้าไปที่อาบที่ตัวได้เลยล้างหน้าล้างตัว
เพิ่มความชุ่ม
รับรองนุ่ม
ครับ
ฉ่ำเนาะ
ชุ่มชื่นอย่างแน่นอนเลยนะคะ
นี่เดี๋ยวลองเลยให้ลอง test เลยให้พี่ลอง test ดูนะครับ
เดี๋ยวให้พี่มิงลองดูนะคะนี่
อันนี้คือเซต
ส่วนอีกอันนึง
Milk Premium Set นะครับ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะส่วนโกคาเวียล่ะคะ
นี่ที่หอม
โกคาเวียร์อันนี้จะเป็นสารสกัดจากไข่ปลาคาเวียร์แล้วก็ทองคำจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมที่มันจะสามารถซึมเข้าสู่ผิวแล้วมันจะมีเขาเรียกว่า
ครับ
glitter แบบวิบวับวิบวับ
คุ้มค่ามาก ๆ อยากให้ทุกคนโทรทัน 500 สายนะคะ หยิบโทรศัพท์แล้วโทรได้เลยนะคะ 02 766 8899 หรือว่าจะ
อามาโด
add ไลน์มาก็ได้ที่ @amado99 ค่ะ
ไม่ต้องขับรถหรือมอเตอร์ไซค์ไปที่บริษัทนะฮะ
ถูก
ไม่
ไม่มี
ต้อง
ต้องครับ
นะ
ไม่มีแล้วโปรนี้
โทรมาได้เลยนะฮะ
ต้องโทรนะ
ต้องโทร
ใช่
ไม่งั้น
ในรายการ
ครับผม
ไม่ทัน
เท่านั้นและตอนนี้ก็มีข่าวดีสำหรับลูกค้านะคะทุกท่านเลยที่อยากจะช้อปปิ้งนะคะช็อปอย่างสบายใจได้ด้วยบางคนบอกว่าเอ้ยโอ้โหเงินเดือนแบบนี้จองสิทธิ์ไว้ก่อนแต่บางคนบอกว่าเอ้ยเอาชัวร์ๆเลยเนี่ยจ่ายบัตรเครดิตก็ได้นะคะหรือว่าตอนนี้เนี่ยช็อปถึง
ครับ
3,000 บาทต่อ 1 บิลนะสามารถที่จะผ่อนชำระ
ครับ นี่
0% นะคะผ่อน 0% นานได้ถึง 4 เดือนเลย ถ้าอยากได้เซตนี้ 2,990 ไม่ถึง 3,000 จะผ่อนยังไงอ่ะโทรถามเลยเขามีสิทธิพิเศษให้ 027668899 นะคะ หรือว่าจะ LINE @amado99 ก็ได้ค่ะ
นี่แจกเยอะขนาดนี้ยังให้ผ่อน
0% ได้4 เดือนนะฮะ
บริษัทเขาอยู่ได้จริงๆใช่ไหม
อยู่ได้
ได้ค่ะ
คือเอากำไรนิดเดียว
อยากให้ทุกคนได้
ได้ดูแลตัวเอง
คือเป็นนโยบายของคุณเชนเลยคือจริงๆแล้วเราเอากำไรแค่นิดเดียวให้พออยู่ได้แต่อยากให้ของสินค้าดีๆเข้าถึงคนไทยทุกคนจริงๆครับ
ปีหน้าเอาเป็นแบบว่าแถม8กระป๋องแล้วก็อะไรงี้แล้วก็เหลือ
ไม่แน่อย่าท้านะ
เดี๋ยวคุณเชนจัดนะ
เสียจัดนะบอกให้เสียจัดนะ
ไปยุเขาไม่ได้เหรอ
วันนี้มีเพียงแค่500 สายเท่านั้นนะคะถึงจะได้โปรนี้บอกก่อนถ้าไม่โทรตอนนี้เลย500ไปแล้วอดนะคะ
ใช่นะครับผมเพราะฉะนั้นขอย้ำเบอร์เป็นครั้งสุดท้ายแล้วกันนะฮะซื้อ2กระป๋องแถมฟรีอีก2กระป๋องและแถม Milk Premium Set บวกกับโกคาเวียเซตซื้อ2แถม4นะครับในราคา 2,990 บาทเท่านั้นได้ไปทั้งหมดตามภาพนี้เลยนะครับโทรมานะครับที่เบอร์ 02 766 8899 หรือ Line @amado99 ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่โทรทันด้วยนะครับ
ไปแล้วนะเพราะว่าจองตั๋วเครื่องบินไว้ จะไปเยือนบรรยากาศหนาวบนดอยไปแล้วนะคะขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ ในเมื่อทุกคนรีบมาขนาดนี้งั้นผมไปด้วยดีกว่านะครับเจอกันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะครับ 9:05 นนะครับกับรายการ งานเข้า สวัสดีครับ